สวัสดีครับ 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 พบกับผมครับ ต้องสิงห์บุรีครับ มีพระมาให้ชมอีกแล้วครับ เป็นพระเลี่ยมเดิมครับ เลี่ยมเดิมโบราณคลาสสิกนะครับ เป็นสมเด็จปกโพครับ ปี 2514 ครับ เนื้อใบลานครับ แล้วก็เนื้อเกสรนะครับ จัดสร้างทั้งหมด 3 เนื้อนะครับ ก็มีนี่ครับ เนื้อลายครับ เดี๋ยวเรามาให้ชม 2 องค์นี้ก่อนครับ ก็ พระเครื่องปกโพใบลานนะครับ ถ้าอยู่ในกรอบ ผมแนะนำการดูนะครับ ให้ดูแบบไหน ก็ก่อนจะชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ พี่ๆเพื่อนๆจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ในเมื่อแชร์กันแล้วก็ไปรับชมความรู้กันดีกว่าครับ ก็ถ้าพระแบบนี้ครับ สมมุติเราเจอครับ เบื้องต้นให้สังเกตก่อนเลยครับ พิมพ์พระนะครับ เนี่ยครับ พิมพ์พระใบโพต้องเด้งๆแบบนี้ครับ มีเส้นก้านโพนะครับ ดูองค์นี้ครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูดีกว่า อย่างใบลานเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ใบโพต้องมีครับ ก้านใบโพนะครับ แม่จะซูมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมหาวิธีดูมันดีกว่า เนี่ยพวกนี้ครับ ก้านใบโพต้องติดนะครับ อันนี้จริงๆก็ดูยากนะครับ ยากตรงที่ว่าหุ้มหมดทั้งองค์เหลือแต่ใบหน้าครับ แต่สภาพยังสวยเดิมนะครับ ก็มาสังเกต ซุ้มมันมองไม่เห็นใช่ไหมครับ พยายามหาความเป็นธรรมชาติครับ แม่ซูมไม่ดีครับ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะโอเคครับ อันแบบนี้น่าจะได้ เอาแบบนี้ดีกว่า <laughs> ง่ายดีกว่าครับ เนี่ย ก็มองหาพวก สภาพผิวนะครับที่มี มวลสารนะครับแดงๆแบบนี้นะครับ องค์นี้ค่อนข้างจะ สภาพด้านหน้าน่าจะเปิดมาแล้วแบบ ใช้มาครับ แต่ผมมาดูแท้ง่าย ด้วยความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความชินตาครับ แต่ผมไม่รู้จะสอน FC ยังไงนะครับ อ่ะเอาใหม่ครับลองลงกล้องมาดูเนี่ยครับ เห็นชิ้นทองนะครับในเนื้อพระนี่ครับ ตรงฐานตรงนี้ครับ <coughs> เนี่ยแล้วก็มีมวลสารเม็ดขาวๆพวกนี้ครับ เนี่ยก้านโพเนี่ยฮะยังติดอยู่นะครับ อึ๊บอึ๊บอ่ะโอเคเห็นนะครับ เห็นไม่เห็นยังไงผมขออภัยครับวันนี้ผม ซูมไม่ค่อยดีจริงๆอ่ะ แล้วก็มาดูนะครับเม็ดแดงๆพวกนี้ครับ จะติดอยู่ในเนื้อพระนะครับ เนี่ยคราบขาวๆ ต้องมีครับ ส่วนด้านหลังก็ ผมจดจำใบหน้าได้อยู่แล้วครับ เนี่ยครับมีทองอยู่ในพิมพ์ของหลวงพ่อนะครับ นี่ด้านหลังทองในพิมพ์ ทั่วทั้งองค์เลยนะครับ ก็ <coughs> เป็นการดูเบื้องต้นนะครับ ส่วนอย่างองค์นี้เนี่ย องค์ขาวนะครับเกสรเนี่ยดูง่ายนะฮะเห็นไหมครับ เพราะว่าเลี่ยมไม่ได้ปิดมากครับแต่ว่ามิติพระครับ ร่องยันครับคมๆแบบนี้ครับ เก๊มันจะไม่ลึกแบบนี้ครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับมิติพระครับ สังกติครับ นูนๆแบบนี้ครับเห็นไหมครับ รอยนูนเป็นมิติขึ้นมาครับ อย่างองค์นี้เนี่ย ถ้าดูจริงๆเนี่ยนี่ก็มิติพระก็เห็นนะครับเนี่ย ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ เป็นมิติขึ้นมาเลยร่องยันยังเห็นชัดอยู่เลยครับ ก็ เอาเป็นความรู้พอสังเขปนะครับ ในการดูพระ ในเลี่ยมเดิมครับ ก็มาดูองค์ ที่มัน ไม่ได้อยู่ในเลี่ยมแล้วก็ดูง่ายอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ ถ้าพี่ เพื่อนๆ FC จำ ใบหน้าของพ่อได้ครับ พระอยู่ในเลี่ยมดูยากยังไงก็เนี่ยดูยากยังไงก็ยังดูแท้ครับ พลิกหน้าขึ้นมาพลิกหลังขึ้นมาครับ ดูเนื้อพระ ดูพิมพ์พระแท้เลยครับ ก็เหมือนสมมติองค์เนี้ยโดนปิดหมดเนี่ยแต่ถ้าเราจำหน้าหลวงพ่อได้ครับ พยายามดูบ่อยๆครับ จำหน้าหลวงพ่อครับจำพวกก้านโพลายพวกนี้ครับ ความเป็นธรรมชาติของพระนะครับ อันนี้ขอบตัดดูง่ายครับผมเคยทำคลิปสอนไว้แล้วย้อนไปดูนะครับ เนี่ยครับเส้นบังคับพิมพ์พวกนี้มีอยู่ไปย้อนดูครับผมทำเอาไว้แล้วครับ แต่วันนี้เอามาให้ดูพระในเลี่ยมเดิมเลี่ยมโบราณพวกนี้ครับ ว่าดูยังไงครับ ก็ วันนี้ก็ มีความรู้มาแบ่งปันเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ความรู้ดีๆแบบนี้ครับผมจะนำเอามาแบ่งปันให้ครับ ส่วนพี่ๆเพื่อนๆ FC ท่านไหนครับ อยากจะให้ผมสอนดูรุ่นไหน ของหลวงพ่อแพรครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้ครับ ผมยินดีรับเช่า และให้คำปรึกษานะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่าน เฮงๆรวยๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ